ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ก็จะ เข้ามาดูนาหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้ลูกค้าสั่งขี้แดดนาเกลือด้วยนะครับเราก็คุณฟุ้งก็เตรียมที่จะส่ง นะครับวันนี้ส่งสองเจ้าเลยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่ไว้ใจเราทีมงานคุณฟุ้ง วันปีนี้นะครับพ่อตาก็เตรียมลงนาแล้วนะครับ ก็กำลังที่จะ ตากนา ตาก นะครับเอาน้ำเข้านาตากถึงสอง สามรอบนะครับ เพื่อให้น้ำมันเค็มมันแก่แล้วก็ อ่าแล้วก็เตรียมท้องนานะครับถ่ายไปถ่ายมานะครับสองอันนี้เป็นอันวางนะครับนี่ ดูได้เลย อันนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นเดือนมกรานะครับวันนี้วันที่สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่ง ก็ก่อนปีใหม่ ก็เตรียมที่จะลงนากันแล้วนะครับ ซึ่งก็เพิ่งเก็บขี้แดดเสร็จประมาณแล้วก็น้ำเข้านา น้ำก็จะ ขี้แดดก็จะไม่มีแล้วครับนี่ก็จะเป็นน้ำแก่ที่เดี๋ยวก็จะถอดน้ำออกจากนา แล้วมาใส่ใส่อันนี้แล้วอันนี้ก็จะกิ้งกิ้งเพื่อให้ท้องนามันแข็งนะครับ แข็งเสร็จโดยอันนี้กิ้งอันนู้นตากแล้วน้ำก็จะไปตากอันนู้น นะครับ สักห้าวันสิบวันพอน้ำมันแก่หน่อยก็ถอดน้ำแก่นี้มากลับมาใส่อันนี้เหมือนเดิมอันนู้นก็กิ้งแบบอย่างนั้นนะครับก็จะกิ้ง กิ้งเพื่อให้แข็งประมาณสักสองถึงสามรอบแล้วถึงจะวางเป็นเกลือนะครับซึ่งเกลือสมุทรสงครามนี้ เกลือมีไอโอดีนนะครับ เกลือดีแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ว่าทำจากดินไม่ใช่ว่าสกปรกนะครับไม่สกปรกนะครับดินเพราะดินมันจะเจอเค็ม แทบจะ แทบจะกินได้อะดินมันเค็มมาแทนเกลือได้เลยนะครับ นี่ครับดู มันจะสะอาดมากเลยน้ำปลาอยู่ไม่ได้นะครับน้ำเค็มเนี่ย จะไม่มีสิ่งอะไรเลยจะกลายเป็นเกลือเม็ด เป็นธรรมชาติเลยนะครับซึ่งเกลือสมุทรสงครามถึงได้ดีนักดีหนาที่คนชื่นชอบเพราะเป็นเกลือมีไอโอดีนแล้วก็ เป็นเกลือที่ทำอาหารอร่อยมันจะไม่เค็มปีมันเค็มแบบกลมกล่อมนะครับทำอาหาร ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเกลือสมุทรสงครามนี่ดีมากนะครับเป็นพื้นดินดิน ดินดีครับ วันนี้ลูกค้าสั่งขี้แดดนาเกลือนะครับแล้วก็จัดให้เพราะสิ่งปีนี้เก็บได้เท่านี้เองนะครับ ก็ยังพอมีนะครับ ปีนี้ ก็ ใช้ขี้แดดนาเกลือไป อ่า นี่ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ ใช้บริการเรานะครับก็เชื่อมั่น ของดีแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับลูกค้าที่ใช้บริการเราทีมงานนะครับใช้บริการคุณฟุ้งนะครับ ขายเกลือมีทั้งเกลือดำมีทั้งขี้แดดนาเกลือนะครับยังไงก็สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับรับประกันว่าไม่มีเหลี่ยมแน่นอนให้กันโทรมาคุยนะครับทางการกี่ลูกแต่ถ้าทางไกลๆนะครับเราจะส่งรถคันนี้นะครับก็ได้ประมาณสองร้อยลูกถ้าเป็นขี้แดดนะครับแต่ถ้าเป็นเกลือดำนะครับก็จะได้ร้อยห้าสิบลูกนะครับ เป็นคัน สี่ตันห้านะครับ ถ้าเป็นเกลือดำก็สี่ตันห้าถ้าเป็นขี้แดดก็สี่ตันห้าเหมือนกันครับน้ำหนักนะแต่ว่าขี้แดดน้ำหนักมันจะเบากว่านะครับประมาณยี่สิบโลต่อต่อกระสอบแต่ถ้าเป็นเกลือดำก็จะเป็นสามสิบกิโลก็เลยปริมาณก็ได้ร้อยห้าสิบกระสอบแต่ถ้าเป็นขี้แดดก็บรรทุกได้สองร้อยกระสอบนะครับก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สั่งกันเข้ามานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงลงนาเกลือแล้วครับ นี่พ่อตาทำนาลูกเขยขาย ตอนนี้ก็กำลังไปติดเครื่องกันอยู่ ก็เกลือกองนี้ก็ยังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าซึ่งปีนี้เป็นเกลือที่ราคามันถูกนะครับ ก็เลยเก็บไว้ นี่ก็น่าจะเก็บไว้ข้ามปี เพราะว่ายังขายไม่ได้เลยตอนนี้เกลือถูกมากนะครับปีนี้ นี่ครับก็เริ่มเริ่มที่จะวาง เริ่มที่จะกิ้ง แล้วก็เริ่มที่จะวางแล้ว พอพอกิ้งได้ยังอะ กิ้งได้ยัง <laughs> นี่ครับนี่พ่อตาผมทำนาเกลือ ซึ่งก็มีอะไรก็ สั่งกับผมได้เลยนี่อะไรเดี๋ยวลองสิ ลองให้กับ ผู้ชมเขาชมหน่อย เป็นไง นี่ มีรถนี่ครับที่เขาดัดแปลงเอาไปทำรถรถบดหญ้า นี่เลย อืม เครื่องแรงน้อยแล้วนี่ ผมซื้อมาที่นัดขายตัวห้าร้อยเองเครื่องเนี่ย ก็มีคนมาขายตัวห้าร้อยเองที่นัด เครื่องนี้อะเครื่องแต่ฮอนด้าแต่ไม่ใช่ยี่ห้อฮอนด้า นี่ นี่ครับจะบดอยู่อีกสองสามรอบนะครับ เดี๋ยวพอกิ้งเพื่อให้มันท้องนามันแข็งมันเรียบนะครับแล้วก็ เราก็จะเอาน้ำอันเนี้ยที่ตากอันเนี้ยมาใส่อันนี้ ใส่อันนี้แล้วก็ ปล่อยท้องนานี้แห้งแล้วจะกิ้งอันนี้ต่อนะครับ ก็จะทำแบบนี้ไปจนท้องนาจะแข็งได้ที่แล้วก็จะมีการวางวางเกลือนะครับ ก็สั่งเกลือจากเรานะครับได้ของแท้แน่นอนแล้วก็ของดีนะครับของดั้งเดิม นี่ นี่ก็เริ่มมนุษย์ก็กิ้งนาครับกิ้งกันทุกนาครับตอนนี้เริ่มเริ่มลงมือทำนากันแล้วนะครับอีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็น่าจะมีคนที่ได้กันแล้วนะครับ ได้เกลือใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็อันนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งเป็นลูกล่อนะครับซึ่งใช้คนเดิน คนเดินคนไม่ได้นั่งนะครับ ซึ่งจะเป็นลูกที่เบาซึ่งจะลงตอนที่นาเละๆตอนเริ่มเริ่มที่ยังไม่แข็งนะครับก็จะใช้ลูกกลิ้งตัวนี้นะครับเป็นลูกล่อเขาเรียกลูกล่อนะครับกลิ้งให้มันเรียบไปก่อนสักเที่ยวหนึ่งแล้วก็จะเอารถกลิ้งอนุลงอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็นี่ครับวิธีการทำนาเกลือ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พอตาครับลูกเคยนั่ง
ตัวนี้ไม่ไหว
นี่
เอาขึ้นใหม่
ฮะห่วงเครื่องไม้ดิ ขึ้นมาวันนี้กันให้เห็นกันจ้า ใครมาขับได้นะครับ ออกไปข้างๆหน่อยเดี๋ยวลงแฉะ แฉะตรงนี้เดี๋ยวนี้
เออลงเลย
เดี๋ยวจะลงแล้วไอเอสไม่ไกลจะไป อ่าตรงนี้ เอาจริงจะไปแล้ว ก็เรียบร้อยไป ก็ ขออนุญาตนะครับตรงนี้ไม่ไม่จริงจังนะครับขอทำคอนเทนต์นิดนึง ว่าก็จะ เอาภาพให้กับผู้ชมได้ดูครับ ส่งในป่าเลยเลย ธรรมชาติจริงๆเลย คือชีวิตจริงนี่ของฝากจาก
ก็
จากจากสมุทรสงครามจากคุณฟุ้งนะครับโอ้ยขอบคุณคุณอามาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณ โอ้สุดยอดสุดยอด
คุณคุณเก่งนะคุณคุณเล่นเล่นไลน์เป็นนะผมยังไม่เป็นเลยนะ
นี่ครับ เป็นเจ้าของ ไร่หนึ่งพันกว่าไร่ นะ
เนี่ยพอแล้วครับเนี่ยนะไอ้เนี่ยเอาไปส่งลำพูน
นะ
เหลือเชื่อเลยว่ะ
คุณอาไปส่งนะ
ไม่ เขาก็เหมือนเหมือนมูลนิธิไทยชีวิตก็มีหลายจังหวัด
อ๋อ
จังหวัดนี้พอหญ้าหมด
เอามาเอาที่นี่ คุณอาเป็นคนผลิตส่ง
ผมส่งเจ้าเดียว
อืม เหรอ
แต่ผมขายถูกเพราะหนึ่งเราก็เราก็ไอ้ช่วยเขาด้วยนะเราขายถูกเพราะมัน
แล้วคุณเอาเอานี่มาเอามาจุดประสงค์เอามาทำอะไรไอ้ขี้แดดเนี่ยเอามาทำอะไร
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรพวกนี้นะมะพร้าวผมก็ปลูก
อืม
ผมรู้มันมีธาตุนะ P กับ K ตัวเนี้ย
อ๋อ
ปลูกแค่แรกนะใส่ แต่ตอนที่โตแล้วมีลูกจะเอาผลเอารสชาติ
อืม
ผมก็ดูคิดอยู่
อ๋อผมผมไม่รู้หรอกผมว่าแต่ว่าอยู่ที่บ้านที่ผมก็เล่าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือเขาก็เหมือนเก็บมาเพราะถ้าอยู่ในนามันบังแดดแดดแดดมันเหมือนกับน้ำมันไม่แก่เขาก็เลยเอาขึ้นมาที่คันที่คันเขาก็ปลูกฟักทองก็มันจะงามมากเลย
นี่เราก็มีผลรายได้อย่างนี้
ครับครับ
เข้าท่าเลยว่าอย่างนี้ผม นี่พูดจริงนะผมผมไปซื้อตลาดข้างนอกเกลือถุงหนึ่งเท่าไหร่
ได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยได้ที่ที่เลยแล้วได้เกลือดีด้วย
แล้ว พอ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 มันใช้เยอะโอ้โห ไอ้ตรงนี้ต้นทุนสูงแล้วจากค่านี่เดือนเดือนตั้งกี่หมื่นโอ้โห
อืม อืม
พอดีนี่มันหมดฤดูมันจุดถุงแล้ว
อ๋อ
พอขายสดก็ไม่ทันแล้ว แต่หน้าฝนเนี่ย หน้าฝนไม่ได้ขายเลย
อ๋อ อันนี้ได้
ที่ที่ทำมา ร้อยกว่าตันหมดอาทิตย์เดียวหมดแล้ว
เกลือเนี่ยดีแน่แล้วก็ขี้แดดเนี่ยอ่าผมเอามาให้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดเจ็ดสิบแปดถุง เนี่ยผมผมคือเหมือนว่าก็มันมีแล้วก็มาให้มันในราคา
ไอ้จังหวะมีเราก็เอา
ครับ
ไอ้เออก็เคยบอกกันอย่างเงี้ย เกลือสวยแล้วก็แห้งเลยเราเราซื้อไว้ตอนนั้นเราไม่เป็นไรไม่ได้ รู้ตอนนี้ ไอ้ไอ้ที่ว่ามูลนิธิผ่านชีวิตเนี่ยไอ้ด้านปากท่อนี่ก็มี
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้ใกล้ๆกันห้ากิโลเนี่ยที่ผมรถผมไม่เอายาไปส่งก็ห้ากิโลแค่นี้ก็
ใช่
แต่ความความประหยัดได้
งั้นนี่คุณน้าถึงได้แข็งแรงก็อยู่อากาศผม
มันมันก็ได้อย่างนี้แหละแต่มันก็ไม่สะดวกแต่คิดเที่ยวมันมันไม่มีที่
ธรรมชาติดี ไร่ของคุณอาก็โหสุดยอดนะครับ จากคนกรุงเทพนะครับ แล้วก็ผันตัวมาเป็นเกษตรกร สุดยอด ของคุณอามีเครื่องมือทุกอย่างเลยสบายทำ
ต้องใช้ทุนแรงนะ
ใช่ใช่
โอ้ถ้าหญ้าเนี่ยราคามันถูกแล้วก็ถ้าถ้าไม่ใช้เครื่องจักรเคยใช้คนสิบคนก็ไม่เท่ากับให้รถรถตักรถ
ใช่ใช่ใช่ไม่เท่าไม่เท่า
เออไอ้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็เท่านั้นนะครับนะ